สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ มาดูกันว่า 15 วันหลังจากวันนี้เนอะวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ การงานการเงินโชคลาภความรักเนอะสิ่งดีๆใด ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณที่เกิดคุณคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ในช่วง 15 วันหลังจากนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading เนอะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะ ใครที่ได้เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ มาเราขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ10 ใบนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ แล้วมาดูกันว่า จากนี้อีก 15 วัน คุณคนที่เกิดราศีธนูกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่วงนี้เป็นเทศกาลออกพรรษาเนาะตักบาตรนะคะ เมื่อเช้าเราไปตักบาตรเทโวมาเนาะ ก็ ขอ อธิษฐานให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ ได้รับบุญกุศลไปพร้อมๆกับเรานะคะ มีความสุขทั้งกายและใจนะคะ มาเราเริ่มกันเลย Judgment Judgment เป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนอะ เป็นลักษณะของบุญกุศลที่เราได้ทำโหเพิ่งพูดว่าไปทำบุญมาเมื่อกี้ บุญกุศลที่เราได้ทำเนาะเจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบเขาได้รับบุญกุศลที่เราแผ่ส่วนบุญแผ่ส่วนกุศลไปให้นะคะและเขากำลังจะปลดปล่อยเรานะคะจะเลิกอาฆาตจองเวรต่อกันต่อจากนี้ชีวิตของเรากำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทั้งการงานทั้งการเงินเนาะการเงินใครรอเงินอยู่เนาะมันเหมือนกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งอะเป็นเงินมรดกเงินเก่าเงินเก็บอะไรสักอย่างที่กำลังจะเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยเนาะมันจะทำให้เราเหมือนปลดหนี้ได้นะคะNine of Cups ข่าวดีเรื่องดีนะคะสิ่งที่รอสิ่งที่หวังโอกาสใหม่ๆเนาะในเรื่องของความรัก ใครรอข่าวอะไรอยู่เนาะกำลังจะได้รับข่าวนะคะ โอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆโดยเฉพาะ สิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ อัศวินเนาะคนที่มี ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะอาจจะมีคนโสดนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่มีคนที่อายุพอๆกับเรา อยากศึกษาเรียนรู้ ทำความรู้จัก ในเรื่องของความรักนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะเหมือนต่อจากนี้มันการงานอะไรที่มันเคยติดเคยขัด เคยล่าช้าเนาะเคยมีปัญหานะคะ ต่อจากนี้มันจะ เหมือนสำเร็จลุล่วง หรือมันเป็นในลักษณะของการราบรื่น ปัญหาราบรื่นมากขึ้น เหมือนเราจะรับมือกับปัญหาทุกๆอย่างได้เป็นอย่างดี ไม่มีเรื่องให้กังวลใจ หรือไม่มีปัญหาอะไรให้หนักใจเนาะหรืออาจจะได้รับความสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ การเงินก็ไม่มีปัญหาเนาะมีคนช่วยเหลือ เขาเรียกว่า อีกอย่างที่จะต้องระวังคือให้ระมัดระวังความใจดีของตนเองนะคะเนาะความเขาเรียกว่า ถึงตอนนี้ มันยังไม่มีปัญหาแต่ว่าก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะการใช้เงินบริหารจัดการให้ดี การควบคุมเงินอะไรแบบนี้ นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายเนาะ เหมือนเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ ถ้าเป็นข่าวดีในเรื่องโชคลาภเนาะมีโอกาสที่กำลังจะมีคนที่อายุพอๆกับเรานะคะ มา เหมือนบอกโชคบอกลาภอะนำเรื่องราวข่าวดีโอกาสดีๆมาให้ ว้าว Four of Wands นะคะ Four of Wands ไพ่สี่คทาเนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานงานที่เราหยิบจับทำอยู่นะคะ บางคนทำงานอยู่กับบ้านเนาะมันเป็นลักษณะของบ้านเนาะ งานที่เราทำอยู่มันจะมั่นคงนะคะ กิจการงานร้านค้าอะไรก็แล้วแต่บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนรับช่วงต่อจากที่บ้านเนาะ ที่บ้านเป็นกงสีเนาะเราไปทำเราไปรับช่วงนะคะทำให้มัน เพิ่มพูนทำให้มันงอกเงยทำให้มัน มั่นคงมากขึ้น งานมั่นคงงานเติบโตนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้ศึกษาดูเรียนรู้ใจไปกระทั่งจนถึงการมั่นหมายแต่งงานมีครอบครัวนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะจริงด้วยอะ Ten of Cups คนโสดเนาะมีเกณฑ์ได้พบคู่นะนี่ มีเกณฑ์ได้มีความสุขนะคะ มีเกณฑ์ได้สมหวังในเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานมีครอบครัวนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะคุณกำลังจะได้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเนาะเกี่ยวกับบ้าน บางคนมีบ้านใหม่ เนาะบางคนได้ไปงานขึ้นบ้านใหม่ บางคนได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่พร้อมหน้ากันพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะ บางคนเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวนะคะ มีความสุขชีวิตมีความสุขอ่ะ สุขกับสิ่งที่มีอยู่ณปัจจุบัน สุขกับคนรอบข้าง สุขกับครอบครัวนะคะ10ถ้วยนะคะมา5ถ้วย แต่ตรงเนี้ยมันตก5ถ้วยมันเป็นลักษณะของอดีต มันตกตำแหน่งอดีตมันเป็นในลักษณะของความคิดวิตกกังวลกับเรื่องเดิมข่าวเดิมเรื่องเก่าๆความรักเก่าๆที่มันพังไปแล้วจบไปแล้วเหมือนเราไปหวนคิดหรือเหมือนเรายังอะไรอาวรณ์อยู่กับเรื่องราวครั้งเก่าแต่จริงๆอ่ะเราว่าคุณน่าจะเขาเรียกว่าคิดได้แล้วเนาะตัดได้แล้วเนาะมันเป็นสิ่งที่มันจบไปแล้วอ่ะเหมือนคุณยังมันบางคนมันไม่ได้คิดถึงตลอดเวลาแบบนั้นแต่มันเป็น ห้วงหนึ่งอ่ะฟังเพลงเก่าไปอ่านอะไรเก่าๆหรือไปเจอรูปอะไรเก่าๆแล้วก็ไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่มันจบไปแล้วอ่ะ นิดเดียวแค่นั้น มาโอ้โห King of Pentacles เงินที่คุณรออยู่เงินที่คุณกำลังจะได้มามันจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะมีราชาถือเหรียญเงินก้อนใหญ่ข่าวก้อนใหญ่ <coughs> ข่าวดีเรื่องใหญ่ๆดีๆในเรื่องของการเงินความมั่นคงในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ15วันนี้ เงินดีมากๆแน่ Page of Pentacles การได้ <coughs> นำเงินที่เรามีอยู่เหมือนคุณเองอะ พอเรามีเงินแล้วเนาะ มันก็มีความคิดที่อยากลงทุนอยากลงทุน อยากเอาเงินไปต่อยอดอยากทำให้มันเพิ่มพูนพี่ไพ่เขาแนะนำให้ศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบไม่ว่าจะเป็นการซื้อทุนซื้อหุ้นซื้อลงทุนกิจการอะไรบางอย่างเนาะ <coughs> ศึกษาให้ละเอียดเรียนรู้ให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนนะคะ <coughs> Ten of Wands เนาะ ในเรื่องของงาน <coughs> งานก็ยังหนักอยู่เหมือนเดิม <coughs> งานยังแบกภาระอยู่เหมือนเดิมนะคะงานหนักงานเยอะงานแบกภาระเนอะใครบางคนเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้าน มันเป็นลักษณะของการต้อง รับภาระมากกว่าคนอื่นเนาะแต่มันก็มันจะนำคืองานหนักงานเยอะมันก็จะมานำพามาซึ่งเงินซึ่งเยอะกว่าเดิมนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้า เป็น เจ้าของกิจการ ต้องมีภาระหน้าที่ที่จะต้องแบก อยู่บนหลังมากกว่าคนอื่นอยู่เสมอนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังปวดคอบ่าหลังปวดหลังปวดไหล่แบบนี้มันเนื่องมาจากการทำงานนะคะโอ้โห5เหรียญโอ้โหมี5ถ้วยแล้วมี5เหรียญอีก ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะช่วงนี้เนาะเนี่ยทำงานหนักเนาะ ก็ระมัดระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยที่จะตามมาดูแลพักผ่อนตัวเองด้วยนะคะอย่ามัวแต่ ทำงานจน หลงลืมดูแลสุขภาพนะคะและระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะอย่าใช้เงินมือเติบมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเหมือนเราจะต้องคอย support คอยดูแลครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีว้าวโอ้ยไพ่ใบปิดสุดๆมาก The Sun ชีวิตของคุณต่อจากนี้เนาะคุณจะพบเจอความสุขความสว่างความชัดเจนความสดใส รุ่งโรจน์โชติช่วง ข่าวดีโอกาสดีๆ ความมีโชค มีลาภมีโอกาสดีๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ The Sun เนาะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับไพ่ทาโร่แล้วเนาะ อะไรอะอะไรที่มันดีอะต่อจากนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ งานดีเงินดี งานได้เลื่อนขั้น งานได้เลื่อนตำแหน่ง งานได้เติบโตอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกเนาะบางคนทำงานหนักในช่วงนี้เนาะแต่มันจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ ทั้งในเรื่องหน้าที่เติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทั้งในเรื่องการเงินที่มันจะมากขึ้นกว่าเดิม และช่วงนี้คุณมีโชค King of Pentacles มาพร้อม The Sun คุณมีโชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาสู่ในมือของคุณเนาะ ใครทำบุญ ช่วงนี้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปลดปล่อยให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ทั้งความรักที่กำลังจะเข้ามา การเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็น The Sun เลยนะคะ ใครที่แต่งงานแล้วอยากมีลูกมีบุตรช่วงนี้มีเกณฑ์เนาะมีเกณฑ์ได้ลูก คนนี้เป็นผู้ชายนะ The Sun หมายถึงเด็กผู้ชายเนาะ ช่วงนี้ก็ถ้าอยากมีลูกมีบุตรเนี่ยเห็นไหมคนนี้เป็นเหมือนผู้หญิงตั้งครรภ์ไหม ช่วงนี้ก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ นอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็เลิกคิดมากถึงเรื่องอะไรเก่าๆได้แล้วเนาะ และระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ เนาะพี่ไพ่มีให้ระวังในเรื่องของสุขภาพการ เจ็บขาเนี่ยเห็นไหมเจ็บขาแล้วก็เรื่อง ไข้หวัดหรืออะไรที่มากับอากาศนะคะระมัดระวังดูแลตนเองเนาะแล้วก็ ในเรื่องของ เนื้อคู่เนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้คู่เนาะ judgment มันเป็นลักษณะ คนที่ได้เจอเนื้อคู่ที่มาจากอดีตชาติ เนาะเคยสัญญาเคยสาบานอะไรกันเอาไว้มีเกณฑ์ได้พบได้เจอแบบเจอปุ๊บเจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเจอปุ๊บถูกชะตารู้จักกันได้โดย ทันใดเนี่ยประมาณนี้นะคะเหมือนมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกว่ารู้จัก ความรักมากขึ้นถ้าคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้วคุณก็จะรู้จักถึงแก่นแท้ของความรัก เนาะรู้จักเรียนรู้กันรู้จักให้อภัยกันนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอกับความรักความสุขนะคะที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ก็ การเงินเนาะ การใช้จ่ายเงินนะคะและสุขภาพในเรื่องของการทำงานหนักเกินไประวังคอบ่าหลังปวดหลังออฟฟิศซินโดรมนะคะแล้วก็ในเรื่องของการคิดอะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันจบไปให้มันเป็นอดีตไปนะสิ่งใหม่ๆรอเราอยู่เป็นแสงสว่างแห่งอนาคตเลยอ่ะ ทั้งในเรื่องของการเงินทั้งในเรื่องของความรักความสุขนะคะ หาโอกาสเขาเรียกว่า ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองเนาะอย่ามัวแต่จมปักอยู่กับอดีตเนาะมันมีสิ่งใหม่ๆรอคุณอยู่นะคะตรงนี้มันเป็น แสงสว่างที่จะส่องนำทางชีวิตของคุณให้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆในชีวิตต่อจากนี้นะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วขอบคุณทุกๆคนทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ